ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็มาอยู่กับเส้าหลิน Soccer นะครับผมก็นักเตะเส้าหลิน วันนี้เราจะมาเล่น bet ห้าบาทนะครับส่วนเงินปั้นนะครับเราจะปั้นทุนสี่ร้อยบาทนะครับผมก็วันนี้ผมเล่นกับ tonyslot อีกแล้วนะครับโห คือเว็บนี้เขาก็มีโปรโมชั่นต่างๆมากมายเลยนะทุกคน ถ้ายังไงก็ผมทิ้ง description ไว้นะครับไปเลย อืม scatter โอ้ น่าสนใจนะ ดูต่อไปเลย วันนี้นะครับ อ่า อาจจะมา เอ้ย อะไรเนี่ย เชี่ย โอ้ เก้าสิบหกบาทเลยโห แป๊บเดียวเอง เออสี่ร้อยห้าสิบแปดเลย ก็เดี๋ยววันนี้ก็น่าจะมาเล่นแค่แป๊บๆเหมือนกันนะ เหมือนเดิมนะครับ เอ้ย ไม่ใช่เหมือนกัน <laughs> นะครับ อืม ช่วงนี้ก็คือปั่นสล็อตนะครับ ปั่นแบบว่า อ่า กำไรแต่พอดีก็พอแล้วครับ รู้สึกว่าช่วงนี้มัน อ่า ไม่ค่อยมีดวงเลย อืม ก็อาจจะแบบไม่ได้ทำกำไรแบบ หนึ่งพัน เหมือนบาคาร่านะครับผม ก็ เราเล่นแบบเราได้กำไรเราก็พอแล้วอะเออ <laughs> สี่ร้อยห้าร้อยหกร้อยเจ็ดร้อยอะไรอย่างนี้แปดร้อยก็ไปเก้าร้อยก็ได้เอออะไรอย่างนี้ไป อ่า อ่าล่าสุดที่เราเล่นเป็นเกมวัวเนาะอ่าในเกมวัวผมพูดผิดนะครับ จริงๆแล้วเป็นอ่าไคเชนวินอืม มันจะมีอันนึงที่ผมพูดผิดว่าเล่นล่าสุดอ่ะอันนั้นอ่าขออภัยด้วยนะครับ พอดีว่าอัดสดเลย <laughs> ก็ไป อืม เฮ้ย scatter สามตัวไอ้เหี้ยโห แป๊บเดียวเองอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราแตก feature ให้ดูเลยแล้วกันก็มีทั้งหมดสาม สี่ ห้า ห้าเนาะเดี๋ยวผมเริ่มที่สิบหมุนฟรีไปเลย คือเดี๋ยวแตกให้ดูนะครับ เอ้ยไม่ใช่แตกเลยอ่ะเล่นโบนัสให้ดู ว่าแต่ละอย่างแต่ละอันเนี่ยเออแบบไหนแบบ ที่คนธรรมดาอย่างเราๆเนี่ยเออมันโอเคที่สุดเนาะไปสิบการหมุนฟรี เดี๋ยวมาไล่ให้ดูเลยว่าแบบไหนแบบเออมันจะคุ้มค่ากับแบบ กับคนเล่นอย่างเราๆที่สุดเนาะอืม อืม ก็คือเล่นจริงเจ็บจริงเลยนะทุกคนผมอะผมพูดเลย กว่าจะได้มาแบบแต่ละคลิปก็โห <laughs> มีหัวร้อนไปบ้างนะนิดนึงเอ้ยเฮียไอ้เฮียแปดสิบแปดบาท เลิศเลิศเลิศ น่ารักน่ารักเออน่ารัก เห็นเกมนี้มันอยู่ในอ่าในหมู่แตกบ่อยของ tonyslot นะทุกคนผมก็เลยเลือกมาเล่น อืม อ่าแปดสิบแปดบาททั้งหมด สิบตาเนาะอ่าสิบตาก็ โลโลร้อยเก้าสิบสี่บาทโอเคไม่น่าเกลียดมาก อืม โทษทีนะทุกคนพอดีมันมีแจ้งเตือนนะครับก็เอาไปต่อเลย อือฮึ scatter สองตัว อ่าจะว่าไปสล็อตเกมนี้เหมือนสร้างมาจากหนังเลยใช่ไหมทุกคน อ่า มันมีหนังอยู่เรื่องนึงแบบเป็นหนังเตะฟุตบอล อ่า อะไรนะ Shaolin Soccer เนาะ เออ นั่นแหละ เหมือนกับว่าเขาก็มีแบบฉบับหนังเลยนะ อย่างไรทุกคนก็เออลองไปหาดูก็ได้ เพื่อแบบเพิ่มอรรถรสในการเล่นสล็อตเกมนี้เนาะ อืม แต่ว่าผมเองก็ยังไม่ได้ดูเลยนะ เออแต่เกมนี้ก็ อืม อ่าใช่ผมชอบเกมนี้อย่างหนึ่งก็คือถ้าสมมติว่า เอ้ยเฮ้ยเอ้ย <laughs> ว่าจะพูดเลยกำลังจะพูดเลย ว่าจะชอบว่าชอบเกมนี้เพราะอะไร คือมันแตกง่ายทุกคนคือเกมเนี้ยแบบแป๊บๆก็แตกแล้วอ่ะอืม แบบที่บอกนะทุกคนคือแบบผมไล่เลยผมไล่เลย คือไล่ให้ดูเลยว่า เออเล่นอันนี้อันไหนแบบมันจะแตกคุ้มที่สุดเนาะ แบบที่บอกเลย ก็อันนี้เป็นแปดรอบเหลือหมุนฟรีสี่รอบละเพิ่งแตกเองแปดบาท เชี่ยโอ้ก้อนโต โอ้เงินรางวัลก้อนโตหนึ่งร้อยบาท อืมโอเคเลย เฮ้ยได้วายช่วยอ่ะสิบสองบาทเองเหรอ อือหือ ทั้งหมดก็ร้อยยี่สิบบาท อ๋อน้อยกว่าเมื่อกี้หกสิบบาทเนาะ อืมแต่ทั้งนี้ก็อยู่ที่ดวงด้วยนะทุกคน คือถ้าใครดวงนี้ก็แบบเอออาจจะแตกเยอะแตกหนักแตกจริงอะไรขนาดนั้น นั่นแหละ แต่ว่าตัวพี่เซาหลินที่เหมือนแบบ <laughs> เหมือนเนนนะ <laughs> เออไม่ไม่ไม่ได้จะล้อเลียนนะทุกคนคือแบบเออเซาหลินที่มันแบบเซาหลินว่าซ่านเซาหลินที่มันเหมือนเนนเออที่มันแบบใส่เสื้อเหลืองอะไรอย่างเงี้ย เห็นอันนั้นแบบมันแตกหนักสุดเลยนี่คูณตั้งสี่พันใช่ไหมแต่แบบ อ่ามันมีแค่สี่ตาเองอะคือถ้าได้พี่แกสี่พันคูณนี่ก็แบบ โห กำไรบ้านบึ้มอะแบบ ไอ้เชี่ยแบบอือหือ คืออะไรมันจะคุ้มขนาดนั้นใช่ไหมทุกคนเนี่ยเนี่ยนี่ อ่าใช่เกมนี้มันดีอย่างหนึ่งก็คือเนี่ย คือถ้าสมมติว่ามันทั้งเผาแบบมันแตกหมดแบบเมื่อกี้ใช่ไหมเออ มันจะแบบเปลี่ยนข้างๆอะเออที่แบบเป็นนักเตะอะเอออย่างเงี้ยอะเป็นนักเตะแบบแบบเดียวกันกับเขาอะอืม คือมันเป็นแบบความสนุกอย่างหนึ่งอะ เออเป็นฟีเจอร์ที่ดีมากอะสำหรับเกมเนี่ยแบบ โคตรเฉียบอะเออ เนี่ยเอาดิ เนี่ยเป็นอย่างเงี้ย โอ้แล้วทุกคนลองนึกสภาพแบบ <laughs> พี่พี่เดนว่าซ่านอ่าพี่เซาหลินเสื้อเหลืองของเราอะไรอย่างเงี้ยเออแบบสมมติว่ามันแตกทั้งแถวเออแล้วแบบมันเปลี่ยนแถวอื่นไปอะไอ้เชี่ยโคตรสุดอะ คิดดูดีกำลังจะเท่าไหร่อะ เยดโด อืม scatter สองตัว แต่ scatter แตกง่ายจริงๆนะทุกคนผมรู้สึก เออ เนี่ย แป๊บๆก็แบบก็มีให้เห็นสองตลอด สัมผัสได้ว่าเดี๋ยวเราก็น่าแบบจะแตกอีกมั้ง โอ้โทษทีทุกคนพอดีแบบช่วงนี้เป็นหวัดเนาะก็ภูมิอากาศเปลี่ยนแปลงเดี๋ยวเราเดี๋ยวหนาวโอ้ scatter อีกแล้ว <laughs> โอ้มาตอนนี้เรามาเล่นพี่แดงกันเลยดีกว่า อืม เดี๋ยวดูดิว่าพี่แดงจะทำให้เราเท่าไหร่ มาละ อ่าพี่แดงมีทั้งหมดหกรอบเนาะ อ่ะมาดูกัน โอ้เฮ้ยเริ่มเริ่มเป็นลางไม่ได้อย่างเงี้ยเฮ้ย น่าจะมาแล้วมั้งอย่างเงี้ย โอ้แต่เมื่อกี้ก็คือโอ้อีกนิดเดียวเองอะอีกแถวเดียว อ้าว เชี่ยเดี๋ยวนะ เชี่ยอะไรเนี่ย ไอ้เชี่ยชนะแค่หนึ่งบาท อ่ะไอ้เชี่ยน่าเกลียด <laughs> เออ โอ้ไอ้ไอ้ไอ้เชี่ยโอ้โห โอ้ โอ้โห เออ หมุน <laughs> กดต่อแป๊บนึงเอาไปเลย ก็คือ อู้ โอเคนะเมื่อกี้คือสองร้อยสี่สิบ เออ <laughs> คือแบบ ก็ ก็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 คือเมื่อกี้ก็ก็แบบ <laughs> ก็คือแบบเมื่อกี้ก็แบบกำลังเฟลเลยอะเออทุกคน อืม คือแบบโหกำลังเฟลเลยอะแบบไอ้แค่แค่หนึ่งบาทแต่แป๊บเดียวมีพี่ม่วงให้ดูแตกให้ดูไอ้เหี้ยกูเริ่มรักพี่ม่วงละ กูเริ่มรักพี่ม่วงบิ๊กป้อมละเอ้แต่หน้ามันเหมือนบิ๊กป้อมจริงนะ เออ อ่าหมายถึงลุงข้างบ้านนะทุกคน <laughs> ผมหมายถึงลุงข้างบ้านผมแกชื่อบิ๊กป้อม <laughs> อย่าพลาดพิงใครนะเออเดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวไม่มีอะไรให้ดู เออ <laughs> กำลังจะเศร้าเลยเศร้าไม่ออกเลยเมื่อกี้สองร้อยสี่สิบมาเฮ้ย อ่าพี่แดงพี่แดงกูทำเรื่องตลอดเลย แต่ก็โอเคสามสิบสองบาท อืมฮึ ไปไปไปวายวายวาย scatter หนึ่ง แตก feature อีกไหมวะ มันจะแตก feature อีกไหมวะ แต่ไม่น่าละมั้งเออแต่มันก็แตกบ่อยมันก็น่าจะ เอ้ยหนึ่งบาท <laughs> แหมเมื่อกี้เห็นบอลสองตัวตกใจด้วยไงเลยตกใจตกใจ อืม หืม ไอ้เหี้ย เดี๋ยวนะพี่แดง ไอ้เหี้ยเจ็ดร้อยห้าสิบสองบาทเลยเหรอโอเค โอเคพอละพอละโอเคทุกคนสำหรับวันนี้ก็คงพอแค่นี้แหละครับก็คือคิดว่าคงพอแล้วแหละโอ้ยเหี้ยแบบทุกคนดูดิแบบแป๊บเดียวมันเจ็ดร้อยเออให้ให้ผมพอเออเนาะก็ได้แล้วนี่คือวิธีของเรานะครับวันนี้ก็ ขอบคุณและสวัสดีครับเจอกัน